การลงทะเบียน CMED ผ่านมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ ลงทะเบียน CMED ผ่านมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนี้ก็จะแบ่งเป็น 4 ขั้นตอนย่อยค่ะ ในขั้นตอนแรกค่ะก็คือ Sign up นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ จะเป็นการล็อกอินเข้าสู่บทเรียน CMED ออนไลน์ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จะเป็นการเข้าเรียน CMED ออนไลน์ ขั้นตอนที่ 4 จะเป็นการลงทะเบียนเรียน CMED Master Class ค่ะ ในขั้นตอนที่ 1 นะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะ เปิดเบราว์เซอร์นะคะในมือถือของท่านค่ะ เราแนะนำให้ใช้เป็นMicrosoft Edge หรือไม่ก็ Google Chrome นะคะ เสร็จแล้วค่ะพิมพ์คำว่าเว็บ www.blackmoreinstitute.org ค่ะ เมื่อท่านเข้ามาที่หน้าของเว็บไซต์แล้วนะคะ ให้ท่านสังเกตที่มุมขวาด้านบนค่ะ จะมีขีดทั้งหมด 3 ขีดนะคะ คลิกตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเลือก Login and Sign up ค่ะ แล้วกด Sign up ในหน้าของการ Sign up ค่ะ ให้ท่านกรอกรายละเอียดต่างๆ ให้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลหรือว่าอีเมลค่ะ เสร็จแล้ว create password ค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกนะคะ 2 ติ๊กที่หน้าช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ในส่วนของ Captcha ค่ะ ให้ท่านพิมพ์ตัวอักษรที่ท่านเห็นนะคะ บนมือถือของท่านค่ะ แล้วในคำถามที่ถามว่า I am a ให้ท่านใส่อาชีพของท่านค่ะ หรือถ้าเกิดท่านเป็นเภสัชกรชุมชนนะคะ ให้เลือก Community Pharmacy ค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Country นะคะ เลือก Thailand ค่ะ City เลือกจังหวัดนะคะ พิมพ์จังหวัดที่ท่านพักอาศัยอยู่ค่ะ เสร็จแล้วกด Join Now วิธีการตั้ง Password ค่ะ ให้ท่านตั้งนะคะ มี 8 ตัวขึ้นไปค่ะ โดยประกอบด้วยตัวอักษร ตัวเลข และอักขระพิเศษค่ะ ตัวอย่างเช่น welcome 1 ตกใจค่ะ ในหน้าของ Privacy Policy ค่ะ ให้ท่านกดปุ่ม Accept ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ การล็อกอินเพื่อเข้าสู่บทเรียน CMED ออนไลน์นะคะ ให้ท่านกลับมาที่ขีด 3 ขีดด้านบนมุมขวาเหมือนเดิมค่ะ เลือก Login slash Sign up ค่ะ แล้วก็เลือก Login นะคะ ให้ท่านใส่ User ของท่านก็คือตัวอีเมลนั่นเองนะคะเสร็จแล้วใส่ Password ค่ะ แล้วก็กด Login อีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้ท่านกดปุ่ม 3 ขีดด้านบนเหมือนเดิมนะคะ แล้วกด Start Learning ค่ะ เพื่อเข้าสู่บทเรียนของ CMED ค่ะ ใน step ที่ 2 นะคะ หรือขั้นตอนที่2นะคะจะเป็นการเรียน CMED ออนไลน์ค่ะ ในตอนนี้นะคะ ระบบการเรียนรู้ของ CMED มี 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกค่ะจะเป็น Update Version นะคะ หรือที่เราเรียกว่า English Only นะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ถูกอัปเดตข้อมูลล่าสุดค่ะ จะมีบทเรียนทั้งหมด 10 โมดูลค่ะ แล้วก็แบบที่ 2 ค่ะ จะเป็น Thai and English นะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันเดิมที่เราเคยใช้กันอยู่นะคะ จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษให้ท่านเลือกเรียนกันค่ะ หากท่านเลือกเรียนเป็นภาษาไทยนะคะ เอกสารการดาวน์โหลดทั้งหมดจะเป็นภาษาไทยค่ะ คลิปวิดีโอเองก็จะมีซับไตเติลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ เมื่อท่านเลือกเวอร์ชันที่ท่านต้องการได้แล้วค่ะ ให้คลิกที่ไอคอน CMED Bronze นะคะ เสร็จแล้วกด Enroll ค่ะ เพื่อเข้าสู่บทเรียนค่ะ ในขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เป็นขั้นตอนของการเรียน CMED ออนไลน์ค่ะ โดยที่เราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่บทที่ 1 จนกระทั่งถึงบทสุดท้ายเลยนะคะ บทไหนที่ท่านเรียนจบแล้วค่ะ สังเกตง่ายๆค่ะ จะมีเครื่องหมายถูกสีฟ้าหน้าบทเรียนนั้นๆนะคะ เมื่อท่านเรียนจบแล้วค่ะ ก็สามารถที่จะลงเรียน CMED Master Class ได้นะคะ ในขั้นตอนที่ 4 ค่ะ จะเป็นการลงเรียน CMED Master Class นะคะ ในหน้าแรกของการเรียน CMED ค่ะ ให้ท่านเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีหัวข้อที่ระบุไว้ว่า CMED Master Class ค่ะ ในขั้นต้นนะคะ ท่านลงเรียน CMED Bronze Master Class ได้นะคะ ซึ่งการเรียน CMED Master Class เนี่ยค่ะ จะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะคะ ได้พบกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสถาบัน Blackmore ค่ะ การเรียนจะเป็นลักษณะของการเรียนแบบออนไลน์ Interactive ค่ะ ที่ผู้เรียนนะคะ จะมีโอกาสสอบถามแล้วก็สนทนากับวิทยากรของเราได้ รวมถึงการทำ Case Study ร่วมกันค่ะ หากท่านต้องการข้อมูลในการเรียนเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือว่าจะแอดไลน์ Account นะคะ cmed_introduction ก็ได้ค่ะ